นิยายเสียงเรื่อง เมียเก่าของคุณสิงหา โดยน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
บทที่ 24 ชัดเจน ในฝั่งของหยางเฟยหลง ลูกน้องคนสนิทที่อยู่กับตุลได้โทรมารายงานตามปกติประจำวัน เนื่องจากหยางเฟยหลงกำชับให้ลูกน้องรายงานความเป็นอยู่ของตุลและลูกๆ วันนี้เขาก็ได้รับรายงานจากลูกน้องเช่นเดิม แต่ที่เพิ่มเติมคือ วันนี้คุณสิงหาขอเข้าพบตุล และตุลได้อนุญาตให้เข้าพบ แต่ระหว่างที่คุยกัน ตุลให้ลูกน้องของเขาอยู่ในห้องด้วย แสดงว่าตุลยังคำนึงถึงศักดิ์ศรีและให้เกียรติเขาผู้เป็นสามี เฮียครับ วันนี้คุณสิงหามาหานายหญิง หยางเฟยหลงรู้ดีว่าต้องมีสักวันที่สิงหาต้องมาขอเข้าพบภรรยาของเขา เพราะสิงหายังคาใจเรื่องของลูกๆว่าเป็นลูกของสิงหาจริงหรือเปล่า คนโง่ยังไงก็คือคนโง่อยู่วันยังค่ำ แค่มองหน้าเด็กก็น่าจะบอกอยู่แล้วว่าลูกทั้งสามเป็นลูกของใคร นายหญิงว่าไง นายหญิงให้เข้าพบ แต่ให้เสี่ยวเชิงอยู่ในห้องพักด้วยครับ ตุลฉลาดพอในการตัดสินใจให้เสี่ยวเชิงอยู่ในห้องด้วย และอีกอย่างตุลอยากแสดงความบริสุทธิ์ใจที่มีต่อหยางเฟยหลง คุยเรื่องอะไรกัน คุณสิงหามาขอโทษ ถามเรื่องคุณหนู และมาสารภาพความจริง ว่าคุณแมทธิวเป็นลูกชายของคุณสิงหาครับ นายหญิงเพิ่งจะรู้ความจริงวันนี้เหมือนกัน เขาไม่แปลกใจหรอก หน้าแมทธิวมีส่วนคล้ายคุณสิงหามาก แต่แปลกใจที่ตุลไม่สามารถยืนยันในเรื่องนี้ จนวันนี้เขาถึงรู้ว่าคนที่รู้เรื่องมีแต่คุณสิงหา แต่ตุลไม่รู้เรื่อง นายหญิงพาดมีความสัมพันธ์กับคุณสิงหาและอุ้มท้อง นายหญิงเลี้ยงคุณแมทธิวมาเพียงลำพังครับ หมายถึงตุลกับสิงหาไม่ได้เป็นแฟนกันหรอ แต่พาดมีความสัมพันธ์กัน ชีวิตของนายหญิงน่าสงสารมากครับนาย คุณสิงหาเป็นผู้ชายที่เห็นแก่ตัวมากครับ แล้วเรื่องเจ้าแฝด เมื่อทราบเรื่องของแมทธิวแล้ว แล้วเรื่องของลูกแฝดชายหญิงล่ะ นายหญิงยืนยันว่าลูกทั้งสามคนเป็นลูกของนายครับ นายคือพ่อของคุณหนูทั้งสาม หยางเฟยหลงยิ้มออกมาด้วยความพึงพอใจกับคำตอบที่ตุลได้บอกกับสิงหาไป เขาเลี้ยงลูกของตุลด้วยความรักจากใจจริง จึงยอมให้ใช้นามสกุลหยางด้วยความเต็มใจ เด็กทั้งสามเป็นลูกของเขา พอคุณสิงหาได้ยินคำพูดเหล่านี้ออกจากปากนายหญิง คุณสิงหาร้องไห้เลยครับนาย คุณสิงหาคงปวดใจน่าดู ลูกของตัวเองกลายเป็นลูกของคนอื่น จะให้ทำยังไงได้ คุณสิงหาเลือกที่จะทิ้งสี่แม่ลูกเอง นายครับ เห็นนายหญิงตัวเล็กๆแบบนี้ ใจเด็ดไม่ใช่เล่น อ่อนนอกแข็งใน ใครจะรู้จักตุลภัทรได้ดีกว่าตัวเขาเอง คนอย่างหยางเฟยหลง มีแต่คนอยากเสนอตัวให้ แต่ตุลไม่ใช่ เป็นตัวเขาเองที่ไปเสนอตัวให้ตุล แต่ตุลไม่เอา ความใจแข็งใจเด็ดไม่มีใครเกินภรรยาของเขา แล้วเมื่อไหร่นายจะกลับครับ จะได้พานายหญิงกับคุณหนูกลับไปที่แผ่นดินใหญ่ ทางนี้ยังวางใจไม่ได้ ฝั่งนู้นคอยหาโอกาสอยู่ ตุลเมื่อได้พบกับคุณสิงหาอีกครั้งและได้รู้ความจริงเรื่องทั้งหมดในเรื่องคืนนั้นว่าใครคือพ่อของน้องกันตอนแรกเขายอมรับว่าตกใจ แต่ที่มากกว่าตกใจก็คือเสียใจเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณสิงหาถึงแม้จะเป็นแบบหลบๆซ่อนๆแต่เขาก็มีความจริงใจต่อคุณสิงหาแต่คุณสิงหาไม่มีความจริงใจกับเขาเลยปิดบังความจริงเรื่องของน้องกันแสดงว่าทุกคนที่อยู่ในตระกูลเดชวรดลรู้ความจริงหมดยกเว้นเขาคนเดียวไม่อย่างนั้นคุณแม่ของคุณสิงหาจะทำดีกับน้องกันขนาดนี้เลยเหรอสุดท้ายธาตุแท้ของคนทั้งคู่ก็แสดงออกมาให้เห็นคุณแม่ของคุณสิงหาไม่ชอบเขาก็เลยหาคนที่เหมาะสมกับคุณสิงหามาให้และคุณสิงหาก็เลือกที่จะทอดทิ้งเขากับลูกไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นทั้งแม่และลูกไม่เคยมีความจริงใจกับเขาเขาช่างเป็นคนโง่เสียจริงๆ วันนี้จะมาอ้างสิทธิ์ความเป็นพ่อมันจะง่ายไปหน่อยหรือเปล่าคุณสิงหาวันนี้เขาลำบากวันนี้เขาถูกไล่ออกจากบริษัทไม่เคยมาดูดำดูดีเขาเลยในเมื่อตัดสินใจแล้วเขาก็จะไม่เปลี่ยนใจกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับคุณสิงหาอีกต่อไป สิงหาจากวันนั้นเขาก็มาหาตุลกับลูกทุกวันถึงตุลจะยืนยันกับเขาแล้วว่าไม่ใช่พ่อของเด็กแฝดสิงหาก็ไม่ยอมแพ้ซื้อข้าวซื้อขนมของเล่นมาให้เด็กทั้งสามถึงแม้ว่าเขาไม่เคยได้เห็นหน้าลูกทั้งสามอีกเลยก็ตามแต่สิงหาก็ยังทำแบบนี้เป็นประจำ แรกๆตุลให้การปฏิเสธรับของจากสิงหาแต่สิงหายังซื้อมาให้ทุกวันก่อนจะไปทำงานในที่สุดตุลก็ต้องยอมรับของที่สิงหานำมาให้ สิงหาแค่ได้ทำอะไรให้ตุลกับลูกบ้างเขาก็ดีใจถึงแม้ชาตินี้จะไม่มีโอกาสให้ลูกทั้งสามเรียกเขาว่าพ่อก็ตามความผิดที่เขาทำกับตุลและลูกมันเกินให้อภัยจริงๆเขาคงไม่เหมาะที่จะเป็นพ่อใครเหมือนที่ตุลพูดไว้ก็ได้เขาทุ่มเทตั้งใจทำงานอย่างหนักกับโครงการใหม่ที่ทำร่วมกับหยางเฟยหลงธุรกิจนี้จะต้องได้กำไรเท่านั้นเพราะเขารู้ดีว่าทุกบาททุกสตางค์ตุลและลูกจะเป็นผู้รับผลประโยชน์เขาจะทำพลาดไม่ได้ ส่วนพ่อแม่ของสิงหานั้นตั้งแต่วันที่สิงหาได้รับคำตอบจากตุลว่าลูกทั้งสามเป็นลูกของหยางเฟยหลงสิงหาก็ไม่ยอมแพ้เที่ยวไปหาตุลกับลูกทุกวันตอนเย็นกลับบ้านมาก็เอาแต่ดื่มเหล้าเช้ามาก็ไปทำงานไม่ไปเที่ยวไม่ไปสังสรรค์กับเพื่อนเหมือนกับที่ผ่านมาพูดกับพ่อแม่น้อยลงหรือจะให้พูดให้ถูกก็คือแทบจะไม่ได้คุยกันเลยยิ่งเรื่องของสวรรยาสิงหาก็เดินหนีทันทีที่แม่เอ่ยชื่อตอนนี้คุณหญิงพิมพิลาศหมดหนทางที่จะเชื่อมความสัมพันธ์กับตระกูลของสวรรยาอีกต่อไปแล้วครั้นจะปรึกษาสามีก็ไม่ได้เพราะคุณไพศาลไม่ออกความคิดเห็นอะไรเลยเพียงพูดแต่ว่าเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้เองแก้ไม่ได้ก็ปล่อยไปตามกรรม คุณคะวันนี้เราไปหาน้องกันดีไหมคะฉันคิดถึงหลานเหลือเกิน กันไหนล่ะ คุณหญิงถึงกับอึ้งที่ได้ยินคำตอบจากสามี ในโลกนี้ไม่มีเด็กผู้ชายที่ชื่อกันหลานของเราอีกต่อไปแล้วจะมีก็แต่เด็กที่ชื่อแมทธิวอาเธอร์และอลิเซียอย่างเท่านั้น คุณหญิงพิมพิลาศได้ยินสามีพูดอย่างนั้นก็ถึงกับร้องไห้ด้วยความเสียใจ แค่ความคิดเห็นแก่ตัวของเธอทำลายความสุขของทุกคนในครอบครัว จะไปให้เด็กมันถอนหงอกเหรอคุณหญิง ในที่สุดความคิดถึงและต้องการเห็นหน้าหลานทั้งสามทำให้ตอนนี้ป้าและม้าของสิงหาก็มาถึงหน้าบ้านของตุลแต่ยังไม่สามารถเข้าไปในบ้านได้ เนื่องจากการที่คอยดูแลต้องไปแจ้งแก่นายหญิงก่อน ถ้าไม่อนุญาตก็เข้าพบไม่ได้ รอสักครู่นะครับ ผมขอไปเรียนนายหญิงก่อน กาดเดินเข้าไปในบ้านเพื่อแจ้งเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ของสิงหามาขอเข้าพบ กาดอีกคนยืนเฝ้าอยู่หน้าประตู นายหญิงของตระกูลหยางกำลังสอนหนังสือให้กับลูกๆในห้องโถงของบ้าน พอเห็นกาดที่เฝ้าจุดหน้าประตูเดินเข้ามาในบ้าน ก็คิดว่าน่าจะมีคนมาขอเข้าพบ แต่ความจริงแล้วเขาไม่มีใคร หรือเพื่อนสนิทมากพอที่จะมาเยี่ยม ถ้าจะมีก็มีแต่พี่พัดพี่ชายข้างบ้านแค่คนเดียวเท่านั้น นายหญิงครับ พ่อกับแม่ของคุณสิงหาขอเข้าพบครับ กาดรายงานต่อนายหญิง อ๋อ พ่อกับแม่ของคุณสิงหา ตุลพยักหน้ารับ พร้อมกับอนุญาตให้เข้าพบ เขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าพ่อกับแม่ของคุณสิงหาจะมาพบเขาทำไม หรือว่าคิดถึงหลาน กาดคนเดิมเดินออกจากบ้านไป พร้อมแจ้งพ่อกับแม่ของคุณสิงหาให้ทราบ ว่านายหญิงอนุญาตให้เข้าพบ ก่อนจะเดินนำผู้ใหญ่ทั้งสองเข้ามาในบ้าน ตุลเมื่อเห็นพ่อแม่คุณสิงหา ก็ยกมือไหว้ตามมารยาทที่ดี และให้เสี่ยวเชิงอยู่ในห้องเพื่อฟังการสนทนาครั้งนี้ด้วย โดยตุลรู้ดีทุกเรื่องเกี่ยวกับหยางเฟยหลง หยางเฟยหลงก็ต้องรู้เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ สวัสดีครับคุณท่าน ตุลยกมือไหว้ ผู้ใหญ่ทั้งสองรับไหว้ เชิญนั่งครับ ไม่ทราบว่าคุณท่านทั้งสองมาถึงที่นี่มีอะไรให้ผมรับใช้หรือเปล่าครับ เรียกป้าก็ได้ ป้าของสิงหาพูดขึ้น คงไม่กล้าครับ เชิญพูดธุระดีกว่าครับ ป้ากับม้าอย่ามาขอโทษทุกเรื่องที่ได้ทำกับหนู ม้าเปิดปากพูดคำขอโทษออกมา ตุลถึงกับอึ้ง ไม่นึกว่าคนแก่ทั้งสองจะสำนึกผิดในสิ่งที่ตนเองทำง่ายๆ เขาถึงย้อนกลับไป ทุกเรื่องเลยเหรอครับ ป้ากับม้าของสิงหาเงียบ ถ้าอย่างนั้นผมจะรับคำขอโทษไว้ก็แล้วกันครับ เพื่อให้ทุกคนจะได้ไม่มีอะไรติดค้างกัน ป้ากับม้าเสียใจจริงๆกับเรื่องที่ผ่านมา คนแก่สองคนต้องยอมรับความผิดกับสิ่งที่ตนเองทำไว้ ตอนนี้ไม่สามารถจะทำอะไรได้นอกจากเอ่ยคำว่าขอโทษ และอีกอย่างคือป้าอยากพบน้องกัน แมทธิว อาเธอร์ และอลิเซียน่ะ เข้าใจแล้วที่มาพบเขาในวันนี้เพราะต้องการเห็นหน้าหลานนั่นเอง แต่ในเมื่อคนทั้งคู่เพิกเฉย และปล่อยให้เขากับลูกสู้ชีวิตเพียงลำพัง ไม่แม้แต่ยื่นมือเข้ามาช่วยยามเขาลำบาก ตอนนี้อยากจะมาเห็นหน้าหลาน คงเป็นเรื่องที่ต้องพูดให้ชัดเจนและเด็ดขาดเสียที ผมบอกกับคุณสิงหาไปแล้วว่าลูกของผมทั้งสามไม่มีความเกี่ยวข้องกับตระกูลเดชวรดล ดังนั้นไม่มีความจำเป็นอันใดที่ท่านทั้งสองจะพบกับลูกผม คุณตุลพัฒน์ ป้าถึงกับอุทานชื่อของตุลด้วยความตกใจ เขาไม่นึกเลยว่าเด็กผู้ชายตัวเล็กคนนี้ที่เป็นแม่ของหลานทั้งสามจะพูดแบบไร้เยื่อใยไมตรีเช่นนี้ ขออภัยที่ผมเสียมารยาท แต่ผมไม่อยากให้เป็นเรื่องเข้าใจผิดอีกต่อไป ลูกของผมทั้งสามแซ่หยาง เป็นลูกของคุณหยางเฟยหลง ไม่ใช่ลูกของคุณสิงหาครับ คุณหญิงพิมพิลาศได้ฟังประโยคนี้จากปากของตุล เธอถึงกับปวดใจ เสียใจ ชาตินี้เธอคงไม่มีลูกหลานสืบตระกูลอีกต่อไป ด้วยว่าสิงหาคงไม่มีวันที่จะแต่งงานใหม่อย่างแน่นอน ความสัมพันธ์ของผมและตระกูลเดชวรดล แค่ผู้ถือหุ้นในบริษัท และเจ้าของเงินกู้เพียงแค่นั้น รบกวนท่านทั้งสองกลับไปเถอะ และอย่ากลับมาที่นี่อีก ถ้าพบกันอีกก็ถือเสียว่าเป็นแค่หุ้นส่วนในการทำธุรกิจเท่านั้นนะครับ ชัดเจนกว่านี้คงไม่มีอีกแล้ว คนแก่ทั้งสองจึงลุกขึ้นและเดินออกจากบ้านของตุลไปด้วยแววตาที่ปวดร้าว ไม่ผิดกับลูกชายที่เดินออกจากบ้านหลังนี้ในครั้งก่อนหน้านี้ เสี่ยวเชิง เมื่อไหร่เฮียหยานจะกลับมารับผมกับลูกเสียที จบบทที่ 24